Hello, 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 how are you? I'm glad, I'm fine, I'm wonderful. Good morning, kids. สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆอยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมเอ่ย ส่วนครูสุสบายดีค่ะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วนะคะ ครูสุก็จะมาแนะนำวิธีการทำใบงานเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำใบงานครูสุมี นิทาน เกี่ยวกับหน่วยที่เราจะเรียนรู้ในสัปดาห์นี้มาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ surrounding animal นะคะ หรือว่าสัตว์รอบๆตัวเรานะคะ สัตว์รอบๆตัวเรามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้กัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำใบงาน เด็กๆไปฟังนิทานกับครูสุก่อนนะคะ เด็กๆอยากฟังหรือยังเอ่ย ถ้าอยากฟังแล้ว ไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ตัวอะไรกำลังมา เจ้าเสือนั่นเอง ลวดลายสะดุดตา มีหูยาว แต่หางกุด ชอบมุดอยู่ในโพรง ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา เจ้ากระต่ายนั่นเอง หูยาวหางกุด ชอบปีนป่าย ไม่อยู่นิ่ง วิ่งซนไปมา ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา เจ้าลิงจ๋อนั่นเอง แสนซนโลดโผนไปมา ชอบกินหญ้า มีสี่ขา อยู่กลางทุ่ง ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา แม่วัวนั่นเอง ส่งเสียงร้องมอมอ อยู่กลางทุ่ง ชอบอาบน้ำในคลอง หนองบึง มีเสียงร้องแหบห้าว ตัวขาวขาวลอยไปลอยมา ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา เจ้าเป็ดนั่นเอง ว่ายน้ำเล่น กินหอยปูปลา ชอบกินแมลงเป็นอาหาร อยู่ทั้งในน้ำและบนบก ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา เจ้ากบนั่นเอง ส่งเสียงร้องอบอบอยู่ข้างบึง เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ผู้คนเดินผ่าน ส่งเสียงดัง ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา เจ้าสุนัขแสนรู้นั่นเอง เฝ้าอยู่ที่บ้านทุกวัน มีปีกโบยบิน อาศัยอยู่บนกิ่ง ชอบกินหนอนกับแมลง ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา เจ้านกน้อยนั่นเอง โผบินเกาะกิ่งไม้ ส่งเสียงปลุกตอนเช้าตรู่ มีขาหนึ่งคู่ ฟังเสียงดูสิ ตัวอะไรกำลังมา เจ้าไก่ตัวผู้นั่นเอง ขันอยู่ทุกวัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมคะ ไหนใครตอบเสียงสัตว์ได้กี่เสียง เมื่อเราฟังนิทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำใบงานของเรานะคะ วิชาแรกก็คือไทย subject หรือว่าวิชาภาษาไทยของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ครูสุมีตัวพยัญชนะง่ายๆ มาให้เด็กๆฝึกเขียนกันค่ะ ก็คือตัวงองูนั่นเองนะคะ เด็กๆฝึกเขียนโดยเริ่มจากด้านซ้ายมือของเด็กๆเหมือนเดิมค่ะเริ่มแรกนะคะ เด็กๆลองม้วนหัวกลมๆนะคะ ลากลงแล้วก็ลากขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะได้ตัวงองูนะคะ เด็กๆเขียนไปทุกตัวจนครบที่ครูสุทำรอยปะให้นะคะ แล้วอย่าลืมระบายสีงูให้คุณครูด้วยนะคะต่อไปวิชาที่2ก็คือ Math Subject หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์ของเรานั่นเอง เด็กๆมองไปที่ใบงานนะคะ ครูสุมีภาพอะไร ครูสุมีภาพแอปเปิลอยู่1ลูกนะคะ วันนี้ครูสุจะให้เด็กๆฝึกเขียนเลข1ไทยนะคะ โดยเด็กๆเริ่มจากด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ ม้วนหัวกลมๆนะคะ โค้งขึ้นไปด้านบนแล้วก็โค้งลงมาด้านล่างนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเลข1จนครบทุกตัวแล้วก็ Color Picture Apple สวยๆ มาให้ครูสุด้วยนะคะ ต่อไปวิชาที่ 3 นะคะก็คือ English Subject ค่ะ หรือว่าวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้teacher มีคำศัพท์มาให้เด็กๆเรียนรู้ 2 คำศัพท์ด้วยกันก็คือวิชาอังกฤษวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับหน่วยสัตว์ใช่ไหมคุณครูก็จะมีสัตว์2ตัวมาให้เด็กๆฝึกท่องกันนะคะคำแรกก็คือ cow cow ก็คือวัวนั่นเองนะคะคำที่สองนะคะ carrot carrot ก็คือคำว่าแครอทนะคะ เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์ให้คล่องๆเลยนะคะ แล้วก็ color picture วัวกับแครอทด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ วิชาที่ 4 ก็คือ experience หรือว่าความรู้ทั่วไปนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆฝึกลากเส้นตามรอยประนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 เส้นแตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆลองฝึกลากเส้นช้าๆนะคะ เอาให้สวยๆเลยนะคะครูสุจะรอดูอยู่ค่ะ ต่อไป the last นะคะ วิชาสุดท้ายวิชาที่ 5 ก็คือ เกี่ยวกับหน่วยที่เราเรียนวันนี้นะคะ ก็คือ surrounding animal นะคะ หรือว่าสัตว์รอบตัวนะคะ วันนี้ครูสุก็จะมีใบงานเกี่ยวกับ รูปภาพสัตว์มาให้เด็กๆทำนะ ก็คือจับคู่ภาพสัตว์ที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆดูรูปภาพสัตว์จากด้านซ้ายและก็ด้านขวานะคะ ว่ารูปภาพสัตว์ตัวไหนที่มันเหมือนกัน เด็กๆก็โยงเส้นไปเลยค่ะ เมื่อเด็กๆโยงเส้นจนครบแล้วนะคะ เด็กๆก็ color picture หรือระบายสีให้ picture สวยๆนะคะ ครูสุจะรอดูผลงานเด็กๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูสุขอฝากนะคะ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนเนาะเด็กๆอยู่บ้านดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะถึงเราจะไม่เจอกันในห้องเรียนนะคะ อีกไม่นาน teacher กับเด็กๆก็คงจะได้เจอกันนะคะ สุดท้ายนี้ครูสุก็ขอให้เด็กมีความสุขกับการทำใบงานนะคะครูสุ รอชื่นชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเอาใบงานมาส่ง teacher ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ see you again to next week เจอกันอาทิตย์หน้านะคะ Goodbye ค่ะ